โอเคครับผมสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม วันนี้ผมจะมาทำการเปิดกล่องนะครับ ต้องบอกว่าเป็นกล่องสามัคคีนะครับผม <laughs> ต้องบอกว่าน้องเขาเอามาให้เปิดนะครับ นี่ครับผม เดี๋ยวดูกันอันไหนมั่งน่าจะเป็นอันนี้นะกล่องสามัคคีโอเค จากน้องติงนะครับเขาส่งมาให้เปิด จำนวน 12 กล่องนะครับผมเป็นเงินประมาณ100 บาทครับ นี่จะได้การ์ดนี่มาด้วยนะครับ แล้วก็ ดูกันได้มาอีกเดี๋ยวแป๊บนึงครับผม น่าจะอันนี้นะ อ๋อใช่ครับผมได้การ์ดเงินมาด้วยครับ โอเค ก็ประมาณนี้ครับผม มา 12 กล่องครับผม น้องเขาอด ขนมจากโรงเรียนมาซื้อมาเติมเกมมันเลยนะเนี่ยต้องว่าอย่างนั้น มา โอเค12 กล่องรัวๆไปครับผม ขอจำแจมให้น้องเขาหน่อย น้องเขาบอกเอาสัก 100M อ่ะ โอ้โหยัดแม่แคปซูล กล่องทอง กล่องทองก็ยังได้ลุ้นอยู่นะอาจจะเป็นนักเตะก็ได้ อาจจะเป็นได้การ์ดมาเปิดประมาณนี้นะครับ 1.5 3M ครับผม 3M อีกแล้ว 12 กล่องครับผม เดี๋ยวมาดูว่ามันจะได้การ์ดสักใบไหม ยังไงกล่องทอง4อันนะได้มา4อันนะครับผม โอ้โหโอนเอพี เอามาทำไม โอ้โห 3M ใบสุดท้ายยังไง โอ้โหกล่องทอง โอ้โห <laughs> แม่ กล่องทอง5กล่องครับผม มา EC ขอการ์ดสักใบ2ใบวะ ให้น้องเขาหน่อยยังไง โอ้โห 200,000 พระเจ้า ท็อปร้อยก็ยังดี อย่างน้อยมีการ์ดมาเปิดครับผม โอ้โหแมตช์ในวอร์ดเอามาทำควยวะ <laughs> ไอ้เหี้ย ยังไงเกือบท้ายแล้วโอ้โห 200,000 250,000 โอ้โห10 กล่องได้การ์ดมาใบเดียวครับผม ต้องบอกว่าไม่ค่อยคุ้มเลยครับ แต่ก็ไม่แน่ครับผม <laughs> อันนี้อาจจะได้ตัวสัก 50-60M ขึ้นไปก็น่าจะโอเคนะนี่ครับผมมีตัวนี้อีก เบส50 14 WC โอเคจัดตัวนี้กันก่อน มา ขอแจมแจม แจมแจมครับผม กดไปตรงดาว ยังไง โอ้โห1 ล้านไอ้เหี้ย <laughs> แม่1,600,000ลูกกะกู มาผมใบสุดท้ายอะเนี่ย 100M ขึ้นไปเนี่ย น้องเขาขอว่า ให้เขาได้ไหมกาลิน่าเจม <laughs> มาอย่าใช้สูตรกันหน่อยครับผม ออก20ตัวว่ากันไป อย่ามาดูว่าจะได้ตัวเท่าไหร่ครับผม โอเค จัดไปครับผม1นับ1 ถึง 3ครับผม2 3กดไป12 ล้านพระเจ้า มาเคโน่ <laughs> อยู่ตัวที่เท่าไหร่เนี่ย โอ้โหเฮียอยู่ตัวล่าง โอ้โห <laughs> ต้องขอโทษน้องเขาด้วยนะครับผม โอ้โหได้มาเคโน่ กับได้เงินมาอีกประมาณ 3-4 ล้านนะผม ก็พอได้นะ10 กล่อง 2 กล่อง โอเคครับผม สำหรับการเปิดกล่องสามัคคีนะครับ <laughs> โอเคก็ขอบคุณน้องเขาด้วยที่ส่งมาให้เปิดนะครับผม โอเคผมสำหรับวันนี้ก็ฝากคุณผู้ชมไว้เพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบก็กดติดตามไปด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ